ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะ คือวันนี้เราจะมาสุ่มว่าเราจะได้รีวิวตัวละครตัวไหนกันแน่ ในคลิปนี้มาดูกันว่าเราจะได้รีวิวตัวละครตัวไหนให้ทุกคนดู กุ้ง อ่าไม่ เอาเป็นว่าจบคลิปเท่านี้ครับบ้า ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งละกัน เกลียดกุ้งมากแพ้กุ้ง ใครอ่ะ จอยลาย โอเค งั้นเราไปกันเลย ไหนวายแมปหน่อยอยู่นี่ เตือนดิวอัปเดตใหม่ ใครไม่เล่นก็คงต้องเล่นแล้วมั้ง มา โอเคสำหรับตัวจอยเลย สำหรับตัวจอยเลยทูได้ <laughs> คือมา ตัวจอย อ่าตัวกิตเทนไม่เววาว คือเขาจะมี skill ที่เรียกว่า skill warp ซึ่งเขาจะใช้ warp กับเพื่อนนะ และเขามาดูกันว่า first stat เขาเป็นไง มีเลือดอยู่สามหัวใจ มี skill check อยู่สองดาว เอ่อ movement speed สามดาว stamina สามดาว ค่าหลบหลีกถือว่าบัตรซบเอากา ขอบอกเลยว่าถ้าใครเป็นโอคารุนก็รู้แหละว่าพูดยังไง น่าจะพูดว่า <laughs> น่าจะพูดอย่างนั้นแหละเออ แล้วก็อันสุดท้าย ความเร็วความเร็วในการปั่นเครื่อง ปั่นเครื่อง คือห้าดาว ถ้าดูอย่างนี้แล้วใครๆก็รู้ว่า ไอ้เจ้ากระจกตัวนี้ เขาเขาอยู่ใน stand ไหน คือเขาเป็นสายปั่น และถ้าทุกคนเก็บ ถ้าทุกคน research เจ้า Twisted Kitten หมดแล้ว ทุกคนจะได้รับกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่ง เอ่อ ซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับคนที่มี stamina น้อยสำหรับการวิ่งเข้าลิฟต์นะ คือ กระจกอันนี้มีความสามารถ คือถ้าทุกคนใส่แล้ว แล้วพอปั่นเครื่องเสร็จ ทุกคนก็จะได้รับความเร็ว ความเร็วมาก มากเลย มากมั้ง แต่ลูอี้น่าจะเยอะกว่า <laughs> ฮิฮิฮิและเจ้ากระจกตัวนี้จะมีเวลาให้เราแค่สามสิบวิ ก็คือถ้าเวลาหมดแล้วคือเราตายเลยเบะเพะ <laughs> ก็ขอจบคลิปเท่านี้สำหรับจอยไลน์ <laughs> ไม่ใช่กิตเทนเว้ยอ่าก็ขอจบคลิปเท่านี้ ใครอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์มา บาย